สบายดีสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน มาปลูกปลาพ่อก็นั่งยามเช้ามื้อนี้พี่น้องนั่งสิพาไปแกงปลาอากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยไปไปกันเลยไปแกงปลาพี่น้อง เริ่มแกงแล้วพี่น้อง ปลานางก็คั่วเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า ตอนคั่วน่ะนางก็บ่ให้เห็นพี่น้องเพราะนางบ่มีผู้ถือกล้องให้นาง คั่วเรียบร้อยเลยพี่น้องเริ่มแกงกันเลยพี่น้องขั้นตอนนางก็แกงใส่ผักกาดน้อยหมักบวบ แน่ผักอีตูแน่ ส้มนางก็คือส้มพอดีพี่น้องนี่ได้ส้มพอดี ผักอีตูอันนี้หัวจังไคร้หัวสิไคร้ผักกาดน้อย หมักบวบแล้วก็ พริกนางตำเรียบร้อยแล้วพี่น้องไปแกงกันเลยพี่น้องหิวข้าวแห้งๆ ใส่ส้มก่อนพี่น้อง ไปผัดมา ใส่ส้มแล้ว ใส่หัวสิงไคร้ มือใหญ่ๆโยมโลด ทั้งมือนะคนปลาแกงปลา ทั้งหน้ากับหูบัดพังมามาน้อยพังมาน้อยสิออกจากห้องจากประตู พี่น้อง ต่อไปก็ใส่ปลาร้าพี่น้องปลาแดก ปลาแดกปลาซิวน้อยขุนเบิด เราต้องกรองตรงนั้นเอาพี่น้องอ้ายคือสิเค็มแท้อีนะ ต้องกรองเอาก่อนพี่น้อง ก้างปลาอันนี้เรียบร้อยบ่ได้เข้าแล้ว วางไว้ก่อน ต่อไปนางก็สิใส่พริกพี่น้อง แกงแบบ บ้านนอกเด้อพี่น้องแกงแบบลาวๆแบบพี่น้อง แบบนางเองเลยพี่น้อง ต่อไปนางก็สิใส่ปลาพี่น้องหิวข้าวแห้งแล้วบัดนี้ ใส่ปลา นางก็ตัดเป็นตอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปลาก็ปลาขาวเฮานี่แหละพี่น้อง โอ้เป็นพวงเป็นพัน เฮาบ่ตัดขาดอะไรก็ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันยังสิเปื่อยอยู่ก็ขาดเองมัน ปลาขาวน้อยปลาขาวมนพี่น้อง ปลาขาวนาเว้าง่ายๆ พอดีพี่น้องเอ้ยพอดีสดน้ำนาง รอก่อนพี่น้องจักหน้อย เริ่มพดเลยได้อพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปนางก็สิใส่ผักกาด ที่นางเก็บไว้แล้วพี่น้องผักกาดตุ๊ดผักกาดหื้นนะพี่น้อง อ้าวไปลงอยู่ผักอีตู่พร้อมไปพร้อมกันแล้วบัดนี้ ใส่ผักพี่น้อง ผักกาดน้อยนะพี่น้อง โอ้ผักอีตู่ยังอยู่ แกง เชียงไห่เทียงนาพี่น้องแกงเชียงไห่แคมนา หอมห่วยๆเข้ากับบรรยากาศหนาวพี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้นางก็บ่ได้ขายกาแฟพี่น้องมันอากาศหนาวขายก็บ่ดีเปลืองถ่านเปลือง ถ่านเปลืองหยังเฮานางใช้ถ่านดังเด้ เปลืองถ่านพี่น้องเอ้ยเปลืองถ่านเปลืองน้ำ มีแต่รอถ้ากินเนาะพี่น้องเนาะ รอถ้ากินกันเลย โหดเลยพี่น้องเอ้ย รอกินเลย โหดกินบ่เห็นฮอดหม้อพี่น้องเอ้ยมีแต่ควัน เสร็จเรียบร้อยเลยพี่น้อง เตรียมตัวกินกันเลย มีแกงปลา มีลาบปลาพี่น้อง ไปกินกันเลยพี่น้อง มีแกงปลา มีลาบปลาพี่น้อง มีผักพร้อม กินกันเลยเนาะพี่น้องกินกันเลย เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยอึกกระทึกอยู่ สบายดีเทื่อที่สองพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้องยามเช้าก็บ่เช้าเลยสวยแล้ว เพื่อสิแกงสิอ่อมแล้วพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องแซ่บแซ่บ ว่าแซ่บได้ซีมแล้วว่าแซ่บ พามาเด้อคนผู้ขากินข้าวก่อนเด้อ แซ่บคักเฮ็ดเองนะแซ่บๆพี่น้อง เบิ่งลองมาลาบดิบก่อน ลาบปลาตองดิบ แม่น <coughs> แม่นว่าขี้ที่ดอกพี่น้องคนมานะ นางบ่อยากลุกยันเสียเวลาถ่าย คลิปนะพี่น้อง ตั้งเวลาเราบ่อยากลุกนะ มาโลดคนนะแม่นนำให้มาดอกมาได้ แซ่บ ลาบดิบ ลาบปลาตองดิบ นางมักอยู่แล้วลาบดิบปลาตอง อันนี้แกงปลาขาวนา หิวข้าวเกือบเป็นลมพี่น้องเอ้ย นางเคยกินข้าวเช้า พันนางพามาแกงปลาเพื่อสิแล้ว ว่ากระเพาะนางบางนี่ มันเป็นกระเพาะอัน กระเพาะใหญ่ ต้องกินแต่เช้านางตื่นมา แซ่บๆ ค่อยปรุงบ่วงอย่ามันดัง ใหญ่กระดอกบ่วง แซ่บคักพี่น้อง กินพวมฮ้อนพอนพวมเมา ผักกาดขาวก็ซื้อเอา 10 บาท 20 บาท ของเจ้าของยังบ่ใหญ่ ของเจ้าของนี่แม่นแต่ผักกาดน้อยพี่น้องที่มาออกปลายังแม่นอยู่ แซ่บไหม กล้องก็เป็น สู้กับแสงตะเว็นน้องบ่คักปานใด <coughs> แมงวันถ้าบัดเห็นข้าวผัดปั๊บสิโลดพี่น้อง แซ่บๆ อันนี้ผักกาดที่นั่นปลูกกับแม่นี่ บ่เก่งอะไร ปลาก็จะเปื่อยจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าไฟแฮง นางหิวข้าวเด้ เขาก็มาผ่านนาว เขาก็มายังผ่านนาวพี่น้อง <coughs> เว้าแฮงเพราะย้านคนไกลทางได้ยินบางใดนี่นะ ย้านเขาว่าเว้าหยังเนาะ ย้านเขาว่า ถามเขาหั้นนะ แซ่บแซ่บ ปลาแดกนางน่ะ ใส่จองเดียว แต่พีเดียว พอดีปั๊บพี่น้องเอ้ย ส้มพอดีค่ะ พอดีแซ่บ ลมหนาวพี่น้องเอ้ย ก้าง ก้างคาคอพี่น้อง เปลี่ยนถ้วยก่อน นางกินปลานี่อยากคาคอเลย เพราะว่านางบ่ถนัด บัว โอ้ ปลากะมันมัน ปลาขาวมัน แซ่บแฮงเนาะ <coughs> จักสิกินก็ลาบปลา จักสิกินแกงปลา โทษเด้อ กินข้าวแล้วก็ ที่พักผ่อน โอ้ที่ซักผ้าพี่น้อง ผ้าวันนี้ไม่ได้เปิดร้านมันหนาว โอ้ยลาบปลาตองทำเหนียวเลยพี่น้อง แซ่บๆ ผักกระเดาคู่อีกพี่น้องเลย จังหน่อยนางที่พาไปเอาผักกระเดา ผักกระเดา ผักกระเดายังบ่เกิดดอก ใบไม้ยังบ่หล่น หนาวงูลมพัด แซ่บแซ่บ เรียนกับอากาศน้อยที่กระแซ่บพี่น้อง อากาศชื้นๆหาอะไรน้อยๆนะแซ่บๆหอมชิมหอม อากาศน้อยๆนี่อ้อมแห้งแซ่บพี่น้องอ้อมแต่มันนะแซ่บนะ ตำข้าวเบื่อใส่ แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ ลาบปลาเมฆนี่ก็แซ่บ บวบ หอมบวบ ผักบวบกระแทบเนาะพี่น้องมันหอมๆหอมหวานๆจังหน่อย พี่น้องผัก เนื้อผักตูผักกดไลค์กดแชร์นางเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน พี่พลาดอะไรขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นางก็ยังเว่าบ่เป็นยังลุบหน้าลุบหลังอยู่ พี่น้องคลิปนี้จบที่นี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่ ก็นั่งอยู่ไกลๆเขาพี่น้องเอ้ยเพราะบ่มีผู้ปิดให้